เจอกับสินค้าน่าสนใจมากมากนะครับ สวัสดีครับผม Hanazumi จุไรฮานาจุไดสมยศนะครับเวลาเล่นมือถือผมอยู่กับสินค้าน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือนี่นะครับกล่องลุ่มจากอเมริกากล่องลุ่มจากอเมริกาซ้ำๆกล่องลุ่มจากอเมริกาซ้ำๆๆกล่องลุ่มจากอเมริกาซ้ำๆๆๆกล่องลุ่มจากอเมริกาซ้ำๆๆๆๆเฮ้พอแล้วซ้ำๆๆๆ
อ๋อใช่ใช่ผมชอบกินอันนั้นนะรสชาติอร่อยรสชาติอเมริกา
เฮ้นั่นก็คือข้าวผัดอเมริกาตอนผมหาคลิปวิดีโอพออเมริกาอยู่กับสินค้านี้นะครับเฮ้ไม่ต้องเปิดซื้อสัตว์ขนาดนี้วะก็การนี้จะลองซื้อสินค้านี้นะครับกล่องลุ่มจากอเมริกาน่าสนใจมากมากใช่ไหมครับโอเคทุกคนลองดูสินค้านี้นะครับลุยกันต่อเฮ้นั่นก็คือประโยชน์ที่เพิ่งเรียนสินค้าชื่อว่า Branded Mystery Box Electric Gift Box บวก Surprise ถ้ากันเป็นเครื่องลมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับและบวก Surprise ด้วยแต่ไม่ได้สับหรือเปล่าเฮ้น่า Surprise จริงๆและราคานะครับราคา ห้าสิบเก้าจุดเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ Shipping time ห้าถึงยี่สิบห้า day เราสั่งสินค้านี้แล้วหลังห้าถึงยี่สิบห้าวันนะครับสินค้าจะมาถึงบ้านเราและทุกคนอันนี้สำคัญมากมากนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Surprise Guarantee เราสั่งสินค้านี้แล้วเขาไม่ส่งพัสดุหรือเปล่าโกงโกงและ all item are new แน่นอนและสินค้าที่อยู่ข้างในกล่องลุ่มนะครับมูลค่าหนึ่งพันสองร้อยดอลลาร์ประมาณมากกว่าสี่หมื่นบาทครับและข้างในมีสองถึงสิบชิ้นนะครับเอ๊ะมีความเป็นไปได้แค่สองชิ้นหรอแล้วทุกคนมีรีวิวด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้รีวิวจริงหรือเปล่านะ My daughter ordered this box and we were looking forward to find an iPhone, but unfortunately there was no iPhone. Wow. Best item we found was Amazon Kindle, which is nice. อืมถ้าเราจะได้ Amazon Kindle ก็ก็ดีนะ I tried this many times and each time I get the high-end stuff. AirPods, P S, Xbox, drone อยากได้โดรนนะ And I have a bunch of phone like Samsung Galaxy or iPhone. The trick is to order at least three boxes at once.
Enjoy อืมไม่ค่อยเข้าใจครับและทั้งหมดมีห้าดาวนะครับห้าดาวในห้าดาว สินค้านี้นะครับ สี่จุดแปด อืมน่าจะดีนะโอเคทุกคนตัดสินใจแล้วว่าผมจะซื้อสินค้านี้นะครับแล้วพัสดุจะมาแล้วพูดของอีกกันนะครับผม ทุกคน สองเดือนผ่านไปแล้วนะครับซื้อสินค้ามาวันที่สิบเก้ากันยายนและวันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับจริงแล้วตอนต้นเดือนนี้สั่งสินค้าแล้วผ่านไปมากกว่าหนึ่งเดือนนะครับผมคิดแบบนี้นะครับ <laughs> ผม โดนโลกเรือแล้ว <laughs> ก็ผมเริ่มเรื่องนี้แล้วครับแต่ วันนี้นะครับ วันนี้ สินค้า มาถึงบ้านแล้ว ขอไปครับที่สงสัยตรงโลกเรื่องครับขอโทษจากหัวใจนะครับอย่างไรก็โชคดีที่ พัสดุมาถึงแล้วนะครับ อ๋อดีใจมากมากเลยนะ เล็กไปไหมจริงๆแล้วผมรับพัสดุนี้แล้วคิดแบบนี้นะครับเอ๊ะผมซื้อมาอะไรวะเป็นกล่องลุ่มจากอเมริกาหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะ มันใหญ่กว่านี้แน่ๆแล้วลองฉีกถึงแล้วผมตกใจครับเพราะ เห็นอักษรว่า Mystery Box นะครับและผมรีบเปิดกล่องนะครับลืมลืมถ่ายนะครับแน่นอนว่ายังไม่ดูข้างในนะทุกคนที่สำคัญนะครับกล่องรุ่มนี้ราคาประมาณ สองพัน หนึ่งร้อย บาทและในเว็บไซต์เขาบอกว่าข้างในมีสินค้ามูลค่ามากกว่า สี่หมื่น บาท มูลค่ามากกว่า สี่หมื่น บาทข้างในมีสินค้าสองถึงสิบชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Surprise Guarantee โอเคลองดูข้างในดีกว่านะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้างและ กล่องรุ่มนี้ คุ้มค่าหรือไม่นะครับโอเค ลองดูนะเดี๋ยวแกะแกะ แกะออกจากถุงนะครับผม อันนี้ อันนี้นะ สองปังสองปันหนึ่งร้อยบาทนะ ข้างในน่าจะมี เอ๊ะ หนึ่งชิ้นสองชิ้นนะหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วก็ต้องบอกว่า ถือแล้ว รู้สึกเบาด้วยนะครับไม่หนักนะตอนแรกผมไม่ดู ให้ดูทุกคนก่อนนะครับข้างในเป็น แบบนี้ ว้าว เอ๊ะ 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 รู้สึกแห้ รู้สึกแห้นะ น่าจะมีแค่หนึ่งชิ้นนะ ลองดูนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้าง กล่องลุ่มมาจาก อเมริกานะครับผม เอ๊ะอะไรวะ อะไร อะไร นี่นะครับ ชิ้นแรกน่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรนะ รีโมทหรือเปล่าแค่รีโมทกล้องนะครับ หา หาเป็นรีโมทกล้องหรือเปล่า ไม่ทราบว่าใช้ยังไงดีนะมีแค่นี้มีแค่นี้นะครับไม่มีเครื่องมือนะครับผม และ ยังมีนะครับ โอ้มั่นใจนะข้างในมีซองจีนนะครับมั่นใจมากๆโอเคนี้นะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ว้าวอะไรวะเป็น wireless charge ใช่ไหมโอ้อันนี้ดีนะน่าจะดีนะครับไม่ทราบว่ามือถือผมนะครับมือถือผมใช้ได้หรือเปล่าโชคดีมากๆยังมีนะครับยังมีนะครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งจิ้งสไตล์ใช่ไหมหนึ่งจิ้งสไตล์นะครับ นี่นะครับ เป๊ะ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  Alcohol checker เป็นแอลกอฮอล์ checker นะครับผมผมว่าไม่เล่าก็ไม่เอาจริงๆ ทุกคนทุกคน แค่นี้ แค่นี้นะครับโอเคทุกคนสรุปนะครับ ซื้อ กล่องลุ่ม มาจากอเมริกา ราคาสองพันหนึ่งร้อยบาท แล้วเขาบอกว่าข้างในมีเหมือนกับสินค้าเหมือนกับ สี่หมื่นบาทโกหกแน่ๆบอกเลยว่าโกหกแน่ๆนะครับ และเราได้ สามชิ้นนะครับข้างในมีทั้งหมดสามชิ้นนี้นะครับ ตกโลกเรือแล้ว